คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดวันพฤหัสนะครับที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับผมมาให้ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับออกวันพฤหัสนะครับที่สิบหกนะครับ เลขที่ออกนะครับแปดสามเก้าสองห้าสามนะครับสามตัวบนสองห้าสามนะครับเลขล่างแปดสามนะครับสำหรับตัวเลขของรัฐบาลไทยนะครับ สำหรับสูตรนะครับผมสูตร สูตรงวดที่แล้วนะครับผมแอดมินเม็ดเดียวแอดมินก็ทำไปตามสูตรตามตารางนะครับก็เข้าบ่อยนะครับส่วนน้อยนะครับผมที่จะหลุดกับสูตรนี้นะครับ สูตรของมังกรทองนะครับสูตรนี้ใช้ได้กับลาวพัฒนาและก็รัฐบาลไทยนะครับเป็นเลขกำลังวันนะครับสำหรับฮานอยนะครับแล้วก็หุ้นใช้ไม่ได้นะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้แอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะครับตอนนี้ก็จะสี่สิบแล้วนะครับก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอนะครับเอามาออกอากาศนะครับ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับกับสูตรแม่นๆของมังกรทองนะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับผมก็มาตามสูตรนะครับผมเลขสูตรในตารางนะครับ เลขที่มานะครับผมก็เลขสองก็มานะครับ สามก็มาห้าก็มานะครับสำหรับเลขในตารางนะครับเป็นเลขสูตรมาสามตัวเลยนะครับ งวดที่แล้วออกวันพฤหัสนะครับ ตรงกับวันที่สิบหกวันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบนะครับตรงวันที่สิบหกส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้เลขสูตรในตารางนี้ของมังกรทองเข้าสามตัวตรงนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมนะครับ ครับผมสำหรับเดือนกันยานะครับโลกที่ออกศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้ามาหมดเลยนะครับเจ็ดศูนย์ เก้า สาม ห้ามาหมดเลยนะครับเลขในตารางก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาคือแปดสามนะครับล่างแปดสามบน สองห้าสามนะครับผมก็มานะครับแอดมินก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับกับสูตรของมังกรทองนะครับก็มารับชมสูตรนะครับสำหรับงวดที่แล้วก็มาห้าสามอยู่นะครับก็เจาะให้อยู่นะครับ เลขสูตรก็คัดลงตารางเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเลขสูตรจากทางช่อง เอฟ ซี พี่น้องเห็นหรือเปล่าแอดมินจะขยับให้นะครับ อ่ะตามนี้นะครับสำหรับพี่น้องที่จะจับวินนะครับก็จะมีเลขเจ็ดเลขห้าเลขเก้าเลขศูนย์เลขสามเลขสองนะครับตามตารางเลยนะครับสำหรับงวดที่แล้ววันพฤหัสนะครับ อ่าก็ตามนี้เลยนะครับสูตรกำลังวันตรงวันพฤหัสนะครับวันนี้วันที่สามสิบก็ตรงกับวันพฤหัสขอให้เลขที่ในตารางนี้มานะครับผมดูนะครับเลขในตารางมานะครับผม เก้า สอง ห้า สามมานะครับเจ็ด อ่าเก้า ห้า สาม สองก็ถือว่ามาส่วนเยอะนะครับสำหรับเลขในตารางก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับสูตรเม็ดเดียวเอ็ดมินก็เจาะออกมาแล้วนะครับผมถ้าชื่นชอบก็ขออ่าตามนะครับถ้าไม่ชอบเราก็ผ่านนะครับตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางบางครั้งก็มาบ่อยนะครับมาบ่อยมากอ่ะ เม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียว เม็ดเดียวนะครับวันนี้จะจะเจาะนะครับเจาะตามสูตรนะครับ สูตรเจาะมาได้ตามนี้นะผมเป็นสีพี่น้องที่เคารพรักนะครับแอดมินก็ลงไปทางไลน์กลุ่มนานแล้วนะลงให้ทางไลน์กลุ่มนะครับนานแล้วนะครับสำหรับใครที่เข้าไลน์กลุ่มก็จะได้เห็นอยู่นะครับ เม็ดเดียววันนี้นะครับผมเม็ดเดียว เม็ดเดียวเลยนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ แอดมินอยากให้วิ่งรูดดีกว่านะครับคือสาม รูดสามนะครับผมเพราะว่านั้นจะอั้นนะครับผมเนาะ สามนะครับก็จะเจาะนะครับผมสำหรับคน อ่าก็จะไล่ให้เลยนะครับสำหรับสายวิ่งเนาะอยากให้เน้นวิ่งดีกว่าก็จะมีศูนย์ สามนะครับผมสายวิ่งจะปลอดภัยนะครับ สาม หนึ่งเดี๋ยวจะเจาะให้สำหรับคนงบน้อยนะครับ สาม สอง อาจะเขียนให้นะครับบางท่านก็จะชอบสามนั่นสามนี่นะครับแอดมินก็จะให้ เจาะให้นะครับสำหรับเม็ดเดียวของเราก็คือฟันอยู่ที่สาม สาม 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 สี่นะครับ สาม ห้า นะครับ สาม หก สาม เจ็ดนะครับผม สาม แปด สาม เก้านะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับอ่าไม่เห็นฝั่งนี้เนาะ ตามนี้นะครับสำหรับเด่นสามนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักนะครับสายวิ่งสายรูดเอ็มอยากให้เน้นวิ่งนะครับผมถ้า น่าจะอั้นเยอะนะครับผมคอยดูเนาะอ่าถ้าไม่อั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะเจาะให้นะครับผม เด่นๆนะครับก็จะวางศูนย์ สาม สำหรับสายเจาะนะ สาม หนึ่งนะครับผม สาม เก้านะครับผมระวังด้วยสาม เก้า เก้า สาม สาม เก้าแล้วก็สาม สอง นะครับผมสาม สอง สอง สามนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางแล้วก็เจ็ด สาม สาม เจ็ดนะครับนี่เลยนะครับ ตามนี้นะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับชุดเจาะเม็ดเดียวนะครับ สายเจาะก็จะเจาะให้ประมาณห้าคู่นะครับสายวิ่งสายรูดรูดนะครับผมเพื่อความชัวร์นะครับ ก็มาดูชุดสามตัวนะครับเด่นๆนะครับก็จะเจาะให้สี่คู่นะครับ ก็จะมีอยู่ที่นะครับผม ห้า สาม เก้า ห้าสามเก้าแล้วก็ สองสามหนึ่ง นะครับแล้วก็ เจ็ดห้าเก้า นะครับ แล้วก็ เจ็ดห้าเก้า สองสามเก้านะครับก็ ห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าสามห้าเก้าสาม สองหนึ่งแล้วก็สองสามเก้า อ่าตามนี้นะครับ สำหรับตัวเลขเด่นนะครับชุดนะครับผมสามตัวนะครับในงวดประจำวันพฤหัสนะครับที่สามสิบนะครับธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็เจาะออกมาสี่คู่นะครับ เจาะเด่นๆเลยนะครับสี่คู่พี่น้องชื่นชอบตัวไหนก็ ค่อยจับค่อยบายนะครับตรงกับใจหรือเปล่านะครับถ้าตรงก็ค่อยตามนะครับผมพี่น้องถ้าไม่ตรงเราก็ไม่ตาม นะครับเราก็ชมเพื่อความลุ้นเพื่อความบันเทิงนะครับบางครั้งก็เข้าทั้งสามตัวก็มีนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดจะปลอดภัยนะครับครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบนะครับแนวทางนะครับ หวยรัฐบาลไทยเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับถ้าชื่นชอบนะครับก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แอดมินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้สูตรนะครับเม็ดเดียววิ่งล่างเม็ดเดียววิ่งบนนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแอดมินก็จะค้นหาสูตรให้นะครับ ว่าจะเน้นตัวไหนนะครับอยากเน้นแบบไหนนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ